สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel นะคะแล้ววันนี้เราก็จะมาต้มไข่มุกแบบนุ่มหนึบให้ดูนะคะ จริงๆเคยต้มไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในไข่มุกหม้อหุงข้าวที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาต้มแบบเตาไฟฟ้า ส่วนยี่ห้อไข่มุกที่นิยมใช้ก็คือตรอจันค่ะ ร้านส่วนใหญ่ชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เนื่องจากว่าหาซื้อง่ายราคาไม่แพงราคาอยู่ที่ประมาณ 35-45 บาทแล้วแต่พื้นที่ที่ขายนะคะแล้วก็มีความเหนียวหนึบด้วยค่ะยี่ห้อนี้ หรือยี่ห้ออื่นๆที่ใช้กันก็จะมียี่ห้ออีวี่ยี่ห้อตราผึ้งก็มีนะคะ ส่วนยี่ห้อที่ขายในแมคโครก็เคยซื้อมาลองนะคะ อันนั้นก็จะต้องใช้เวลาต้มนานกว่าแบบนี้นิดนึงเนื่องจากจะมีความเหนียวมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครที่แบบชอบเหนียวๆก็กินแบบนั้นได้เลย แต่อันนี้จะเป็นแบบนุ่มแล้วก็หนึบค่ะ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์ให้ดูเลยทั้ง 3 อย่างนะคะ ว่าเวลาต้มเสร็จแล้วถ้าเกิดแช่น้ำผึ้งน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเนี่ยมันจะต่างกันตรงไหน เตาไฟฟ้าที่จะใช้วันนี้นะคะ เป็นเตารุ่นบุกเบิกเลยนะคะ ของ Lucky Flame อันนี้คือเป็นเตาที่ลี่ใช้หัดต้มไข่มุกตอนแรกๆ ตอนที่ยังไม่เคยขายยังทำไม่เป็นซื้อมาหัดต้มค่ะตอนนั้นเขาจัดโปรค่ะ ถ้าซื้อเตาแล้วจะแถมหม้อนะคะ เราก็เลยเอามา <laughs> ส่วนหม้อที่ใช้ก็เป็นหม้อที่แถมมานะคะ เดี๋ยวจะเล่าวีรกรรมของหม้อนี้ เห็นรอยไหม้ๆตรงนี้ไหม อันนี้ก็คือการหัดต้มไข่มุกครั้งแรกแล้วเราต้มไหม้นะคะ ร่องรอยอารยธรรมยังเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ เราใส่น้ำน้อยเกินไป พอต้มลงไปแล้วควันแบบมันขึ้นเยอะมากเลย เราก็คิดว่าเป็นการปกติของการต้มไข่มุกน่าจะมีควันเยอะขนาดนั้นเปล่าค่ะ มันไหม้นะคะ แล้วก็เลยหัดลองต้มครั้งที่สองปรากฏว่าครั้งที่สองเนี่ยแข็ง คือแบบเหมือนจะไม่สุกอะ่ะ มันแบบกรึบๆอยู่ข้างในอะค่ะ เป็นไตๆอะคือมันแข็งอะมันยังไม่ได้ที่พอลองครั้งที่ 3 ก็เลยโอเคนะคะทำขายได้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราเรียนรู้ว่าลองลองไปเถอะลองผิดสัก2ครั้งเดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละ แล้วมันก็ได้จริงๆด้วยเตาไฟฟ้าเนี่ยมันจะคุมไฟยากนิดนึง คือจะไม่เหมือนเตาแก๊สหรือว่าหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวนั้นไม่ต้องคุมอะไรเลย เพราะว่ามันมีไฟเดียว ส่วนเตาแก๊สเนี่ยมันก็จะมีวงนอกวงใน ซึ่งเวลาเราหลีเนี่ยมันก็จะง่ายกว่า แต่ว่าเตาไฟฟ้าแต่ละรุ่นนะคะ คือความแรงของเตาอ่ะมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเตาไฟฟ้ารุ่นไหนมา เราก็ต้องมากะความแรงของเตาตัวเองให้ถูกนะคะ เพราะว่า 15 ของเครื่องนี้กับ 15 ของอีกเครื่องหนึ่งความแรงของไฟก็ไม่เท่ากันค่ะ น้ำที่จะใช้ต้มนะคะ ควรมีปริมาณมากกว่าไข่มุกอย่างน้อย 3 เท่าค่ะ อย่างน้อยนะ 3 เท่า คือจะมากกว่านั้นก็ได้ จะใส่ 5 เท่า 7 เท่าก็ได้ค่ะ แต่ไม่ควรใส่น้อยกว่า 3 เท่า ไม่อย่างนั้นอะไข่มุกมันจะแห้งเกินไปแล้วก็จะเกิดการไหม้เหมือนที่ลี่เคยทำได้ค่ะ
เรามาลองชั่งกันดูว่าไข่มุก 1 กิโลกรัมจริงๆไหม เลขที่ออก 1,014 กรัม
ไข่มุกเขาจะซีลสูญญากาศมานะคะ คือบางทีเวลาเราแกะห่อออกมาแล้วไข่มุกมันจะค่อนข้างอัดกันนะคะ ให้เราใช้มือค่อยๆกดนะคะ ให้ไข่มุกคลายตัวออกจากกัน แต่ว่าอย่าไปบี้แรงนะ เดี๋ยวไข่มุกมันแตก ถ้าเกิดมันแตกเป็นผงแล้วอะมันจะใช้ไม่ได้ มันจะไม่สวยค่ะ
วันนี้ลี่จะใช้ไข่มุก 400 กรัมนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรีบๆไม่ต้องชั่งก็ได้ค่ะกะกะเอา ส่วนไข่มุกที่เหลือรีดลมออกจากถุงให้หมดนะคะ จากนั้นก็มัดยางแล้วก็เก็บไว้ใช้วันรุ่งขึ้นได้เลยค่ะ เทคนิคสำคัญที่จะช่วยให้ไข่มุกเรามีแต่เม็ดกลมๆสวยงามก็คือใช้ตะแกรงช่วยร่อนค่ะ เนื่องจากว่าไข่มุกมันจะมีเศษๆผงๆอยู่นะคะ ถามว่าไม่ร่อนได้ไหมใส่ไปต้มทีเดียวทั้งหมดก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้เม็ดไข่มุกก็จะไม่เท่ากัน จะมีเศษๆเม็ดเล็ก ๆ หรือว่าเป็นแผ่นๆที่ดูไม่สวยงาม การร่อนไข่มุกจะช่วยให้เหลือแต่ไข่มุกเม็ดเท่ากันนะคะ เวลาต้มเสร็จก็จะสวย นี่ค่ะคือผงที่ออกมาจากไข่มุกนะคะ ซึ่งไข่มุกช่วงด้านบนถุงจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่ถ้าเป็นด้านก้นถุงข้างล่างอาจจะมีเยอะกว่านี้เยอะมากๆค่ะ ตั้งหม้อเตรียมเปิดไฟ วันนี้ลี่จะใส่น้ำมากกว่าไข่มุกประมาณ 5 เท่านะคะ ก็คือ 2,000 ml ค่ะ ปิดฝาหม้อเอาไว้รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดจัดมากๆแล้วนะคะ เราค่อยใส่ไข่มุกลงไปในน้ำเดือดค่ะ ช่วงแรกที่เทมุกลงไปมุกจะจมลงอยู่ที่ก้นหม้อหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่อมน้ำ ให้เราใช้ไม้พายตะหลิวหรืออะไรก็ได้ค่ะ ค่อยๆเขี่ยไข่มุก ห้ามคนแรงนะคะ ตอนนี้เนื่องจากว่ามุกยังเป็นเม็ดแป้งอยู่ค่ะ ยังไม่ดูดซึมน้ำเข้าไป คนมุกเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมุกลอยตัว คนไปสักพักมุกก็จะเริ่มลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแบบนี้ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เมื่อลอยแบบนี้แล้วให้เราปิดฝาค่ะ ยังใช้ไฟแรงอยู่นะคะ ระหว่างนี้ก็หมั่นเปิดมาคนมุกเป็นระยะระยะเพื่อป้องกันการไหม้ค่ะ เมื่อใช้ไฟแรงครบ 5 นาทีแล้วลี่ก็จะลดเหลือไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆคนเป็นระยะค่ะ ตอนนี้เปิดฝาหม้อทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยกลับมาคนอยู่เรื่อยๆค่ะ ผ่านไป 10 นาทีไข่มุกจะเริ่มเป็นสีดำแบบนี้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้ำได้ซึมเข้าไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่เข้มมากค่ะ เปิดมาคนเป็นระยะจนกว่าจะครบ 30 นาที เวลา 30 นาทีเนี่ยเราจะนับจากตอนที่มุกเริ่มลอยตัวครั้งแรกนะคะ ครบเวลาแล้วก็ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ นี่สีของไข่มุกก็จะดำสนิทแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราต้มไปแล้วครึ่งชั่วโมง หลังปิดไฟให้เราปิดฝาเอาไว้เฉยๆ 30 นาที ขั้นตอนนี้เรียกว่าการอบไข่มุก เทคนิคนี้จะช่วยทำให้ไข่มุกนุ่มขึ้นมากค่ะ ปิดฝาครบ 30 นาทีเราก็จะนำไข่มุกไปล้างน้ำสะอาดค่ะ เทไข่มุกใส่ตะแกรงรอบแรกจะต้องระวังมากๆนะคะ เนื่องจากว่าไข่มุกยังร้อนอยู่มากค่ะ เราจะล้างไข่มุกประมาณ 2-3 รอบค่ะ ส่วนใหญ่ลี่จะล้าง 3 รอบนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าไข่มุกใสไม่มีเมือกติดอยู่แล้วจริงๆ ล้างจนเม็ดไข่มุกเป็นสีดำใสๆแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไข่มุกไปผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำแป๊บนึงค่ะ ลี่ก็จะแบ่งไข่มุกออกมาเป็น 3 แก้วนะคะ แก้วแรกใช้น้ำตาลทรายแดงมิตรผลค่ะ สำหรับน้ำตาลเนี่ยจะคนยากที่สุดนะคะ เนื่องจากว่ามีความหนืดค่อนข้างเยอะค่ะ ถัดมาก็จะใช้น้ำผึ้งค่ะ วันนี้ลี่ใช้เป็นยี่ห้ออี้เหวินนะคะ หรือใครมียี่ห้อไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ น้ำผึ้งจะคนง่ายกว่าน้ำตาลทรายแดงเยอะค่ะ แก้วสุดท้ายจะใช้น้ำเชื่อมมิตรผลห่อสีม่วง แก้วนี้จะคนง่ายลื่นที่สุดเลยนะคะ เราจะทิ้งไว้ 10 นาทีให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในมุกก่อนค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน แก้วของน้ำตาลทรายแดงจะคนยากสุดนะคะ แก้วน้ำผึ้งก็คนง่ายหน่อย ส่วนแก้วน้ำเชื่อมนี่ลื่นมากเลยค่ะ คนง่าย กินเปล่าๆเลยจ้ะ <laughs> แก้วนี้เราจะได้รสชาติของน้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะ แต่ไม่ได้หวานแหลมนะ ไม่ได้หวานแบบหวานปี๊ดนะคะ แล้วก็ค่อยตามด้วยกลิ่นของน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำผึ้ง แก้วน้ำผึ้งเราจะได้กลิ่นน้ำผึ้งนำมาก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยตามเป็นรสชาติน้ำผึ้ง รสชาติความหวาน แต่ว่าหวานน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดงนะ น้ำเชื่อม อันนี้คือมุกลื่นสุดค่ะ ใสที่สุดเลย ถ้าพูดถึงความหวานนะคะ แก้วน้ำเชื่อมเนี่ยหวานที่สุดเลย นำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความหนึบเนี่ยพอๆกัน แต่ว่าตัวน้ำตาลทรายแดงอ่ะจะมีความเหนียวมากกว่าตัวอื่นนะคะ น้ำผึ้งกับน้ำเชื่อมเนี่ยออกไปทางแบบนุ่มหนึบนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายแดงความนุ่มจะน้อยกว่าแก้วอื่นค่ะ จะมีความเหนียวความหนึบมากกว่านะคะ ปัญหาที่พบบ่อยก็คือว่าพอแช่ไปครึ่งวันแล้วเนี่ย มันเกิดอาการแข็งนะคะ คือมุกมันจะจับตัวกันเป็นก้อนๆนะ เวลาเราแช่ไว้ครึ่งวัน ก็ไม่ยากเลยค่ะ ในกรณีน้ำผึ้งกับน้ำเชื่อมมันสามารถเติมน้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมลงไปได้เลยนะคะ ให้มันแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แล้วมุกก็จะกลับมาลื่นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนในกรณีของน้ำตาลทรายแดงเนี่ย ถ้าเกิดเราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยอีกอะค่ะ มันอาจจะทำให้มุกอะหนึบยิ่งกว่าเดิมนะคะ แข็งเกินไป ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นแก้วของน้ำตาลทรายแดงอะอาจจะเติมน้ำเชื่อมลงไปช่วยแทนนะคะ ส่วนน้ำเปล่าไม่แนะนำนะคะ เนื่องจากว่ามุกเนี่ยต่อให้เราต้มพองอืดแล้วอะมันก็ยังสามารถพองอีกได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาน้ำเปล่าอะไปเติมระหว่างวันเพื่อให้ไข่มุกมันแบบว่าไม่จับตัวเป็นก้อนใช่ไหม มันจะขยายแล้วก็พองตัวออกมาอีกนะคะ ก็คือความหนึบมันจะน้อยลงค่ะ มุกมันจะบวมขึ้น เพราะฉะนั้นลี่ก็เลยแนะนำว่าเป็นน้ำเชื่อมดีกว่า จะเป็นน้ำเชื่อมต้มเอง หรือว่าจะเป็นน้ำเชื่อมสำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าเฉยๆเนี่ย มันก็จะบวมนะคะ มันจะพองๆนะคะ ดูแบบไม่น่ารับประทาน นี่ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับตามที่ตัวเองชอบได้เลย ส่วนอันนี้เนี่ยค่ะ มุกถ้าเราไม่ได้ผสมอะไรเลยอะค่ะ ถ้าเราล้างเสร็จแล้วก็เอามาไว้เฉยๆ มันจะจับกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ
ผ่านไปแล้ว 8 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคะ จากที่ลองชิมไปเมื่อกี้เนี่ย ไข่มุกตัวที่เป็นน้ำตาลทรายแดงจะมีความแข็งที่สุดนะคะ หลังจากทิ้งไว้ 8 ชั่วโมง ส่วนไข่มุกน้ำผึ้งเนี่ยนุ่มที่สุดเลยค่ะ คือยังนุ่มอยู่มากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวที่ใส่น้ำเชื่อม ตัวนี้เนี่ยจะกึ่งๆนะคะ คือนิ่มกว่าน้ำตาลทรายแดง แต่ว่าแข็งกว่าตัวน้ำผึ้งค่ะ ถ้าเรียงตามลำดับความนุ่มหลังจากผ่านไปแล้ว 8 ชั่วโมง ไข่มุกน้ำผึ้งอันดับ 1 ไข่มุกน้ำเชื่อมอันดับ 2 ไข่มุกน้ำตาลทรายแดงอันดับสุดท้ายค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดติดตามในเพจแล้วก็ YouTube เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาแชร์เทคนิคอะไรดีๆอีก โปรดติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย